คลิปนี้นะคะลินก็เก็บบรรยากาศสวยๆของสวนสไตล์อังกฤษมาฝากทุกๆคนนะคะ สวนนี้ชื่อ Stamford Park นะคะลินก็หลงแบบหลงรักอังกฤษมากๆเลยนะคะสวนเขาสวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเห็น
อ่า
วิลเลียมจะมาไหม
ยิ่งแบบว่าช่วง Spring Summer นะคะ อากาศก็จะดี ท้องฟ้าก็จะโปร่งนะคะ ถึงแม้แบบอากาศอึมครึมมันก็จะมีสวยอีกแบบอะไรเงี้ย เออ มันสวยคนละแบบเนาะ ลินอยากจะบอกว่า อ่า ทุกฤดูที่นี่ก็สวยคนละแบบอะไรเงี้ยนะคะ ลินชอบมากๆเลย ลินหลงรักมากๆเนาะ อ่า มันก็ลินอันนี้คือแบบความชอบความหลงส่วนตัวนะคะ
Say squirrel.
บางคนก็อาจจะไม่ชอบแบบนี้อะไรเงี้ย
Yeah.
เออนะ คะ
Look, squirrel got banana.
อากาศมันก็หนาวอะไรเงี้ย
Have
เออเนาะ อยากจะบอกว่าลินแชร์ไปหลายคลิปเลยนะคะว่าที่อังกฤษฝนจะตกตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ท้องฟ้าเขาจะอึมครึมตลอดอะไรเงี้ย แต่มันก็ ไม่ไม่ได้ทุกวันนะ
Push it again. Push.
มันก็จะมีบางวันที่แบบว่าอากาศดีท้องฟ้าโปร่งก็มีนะคะ เวลาถ้าเกิดวันไหนอากาศดีท้องฟ้าโปร่งคืออู้สวยสวยสวยใจหายสวยตาแตกประมาณนั้นเลยนะคะ สวยมากจริงๆเลยนะคะ นอกจากลินจะหลงรักธรรมชาติแล้วนะคะ ลินก็หลงรักวัฒนธรรมของคนที่นี่นะคะว่า คนที่นี่นะคะเขา treat ทุกคนเท่าเทียมกันไม่ค่อยเหลื่อมล้ำกันเท่าไหร่นะคะ
Yeah, mommy like blossom.
คือทุกไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ไม่ทำงานอะไรเงี้ย ไม่มีงานทำอะไรเงี้ย เออนะคะ เขาก็ treat ทุกคนเท่าเทียมกัน คือไม่ค่อยแบบเหลื่อมล้ำ ไม่ค่อยเหลื่อมล้ำเท่าไหร่ มันก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่เห็นได้ชัดเจนเหมือนอย่างที่ไทยอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ อ่า เขาให้ความสำคัญกับเด็กอะไรเงี้ย เออ หรือผู้หญิงอะไรเงี้ยนะคะ อ่า หรือว่าคนใช้ ใช้ทางเท้าอะไรเงี้ย เออ นะคะ เมื่อคนเห็นแบบคนขับรถเห็นคนแบบใช้ ข้ามถนนอะไรเงี้ย กำลังจะข้ามถนนเขาก็จอดรถให้ข้ามอะไรเงี้ย ทางม้าลาย เออ เขา ปฏิบัติตามกฎหมาย
A wave to shoo shoo, William, wave to shoo shoo.
นะคะที่นี่อะไรเงี้ย เออ นะคะ ทุกคนต้อง ปฏิบัติตามกฎหมายอะไรเงี้ย
A wave hello.
เออ มันก็จะมีบ้างแบบว่าคนเกเรมันก็จะมีอะไรเงี้ย แต่ว่ารวมๆแล้วคือลินชอบนะคะ คือดีมากเลยนะคะ เนาะ แล้วก็ เออ เขาเรียกว่าอะไร อย่างเงี้ย เออ เขาสวนสาธารณะอะไรเงี้ยเขาก็จะสร้างแบบว่า
โอ้ยมุมนี้สวยมากเลยค่ะทุกค
playground ให้เด็กๆได้เล่นอะไรเงี้ยนะคะ
น
ไม่เฉพาะเด็กๆนะคะ หรือว่าคนมีคู่ คนมีแฟน หรือว่าผู้ใหญ่อะไรเงี้ย เขาก็จะมาวิ่งออกกำลังกายได้อะไรเงี้ย ออกแนวธรรมชาตินะคะ มีหลายเรื่องที่ลินหลงอังกฤษมาก เดี๋ยวลินมาเมาท์ให้ฟังนะคะ